ครั้งหนึ่งพ่อเคยมีโอกาสไปประชุมอยู่ที่ยะโฮบารู ซึ่งอยู่ทาง มาเลเซียจุดที่ติดกับสิงคโปร์ แล้วก็เป็นสังฆมณฑลสมัยนั้นพระคุณเจ้าเจมส์จันยังอยู่ที่นั่น แล้วก็เป็นอัครสังฆราชเป็นสังฆราชอยู่ที่นั่น แล้วก็ พ่อมีโอกาสไปที่มาลากา ซึ่งเป็นเมืองริมทะเลนิดหน่อย แล้วเวลาที่ไปที่นั่นซิสเตอร์ที่พาไป ชื่อ ซิสเตอร์ชื่อซันตามาเรีย พาพ่อไปที่นั่นแล้วก็ เวลาที่เขากำลังเล่าถึงนักบุญฟรังซิสอาซีซี แล้วก็พูดถึงมาลากา พูดถึงเส้นทางเดินเล่าถึงสิ่งต่างๆพี่น้องที่รักเส้นทางเดินของข่าวดี เป็นเส้นทางเดินที่น่าประทับใจ เส้นทางเดินของสิ่งที่ดี เป็นเส้นทางเดินที่สวยงามเสมอ โดยเฉพาะการประกาศข่าวดี นักบุญฟรังซิสเซเวียร์ เมื่อกี้พ่อพูดว่าฟรังซิสอะไรนะ ขออภัยครับฟรังซิสเซเวียร์ ซึ่ง เดินทาง ไปทั่วโลกเมื่อเร็วๆนี้ พระคุณเจ้าไซมอนโปซึ่งไปอินเดีย แล้วก็เอาสิ่งที่เป็นเขาเรียกว่าจะเรียกว่าเป็นพระธาตุซึ่งเป็นพระธาตุที่อยู่ใกล้ชิดกับพระบุญฟรังซิสเซเวียร์ นำมาฝากพ่อ <coughs> พ่อก็รู้สึกตื่นเต้น พี่น้องครับ การเป็นคนที่นำข่าวดี รอยเท้าของผู้ประกาศข่าวดีช่างงดงามจริงเนาะ นั่นคือข้อความจากพระคัมภีร์ ถ้าเราเป็นคนที่นำข่าวดี นำความรักของพระเจ้า วันนี้พ่ออยากจะบอกกับพระพี่น้องว่าความรู้สึกถึงข่าวดีเสียงของข่าวดี วันนี้ที่วัดของเราจะมีงานแต่ง9 โมง เมื่อวานนี้ตลอดทั้งวันดอกไม้มากมาย เจ้าบ่าวเจ้าสาวและคนที่มาทำดอกไม้ตั้งแต่ สายๆจนถึงเย็นถึงค่ำ พ่อก็ไปยืนมองดูแล้วก็มองจากบนบ้านลงไป พ่อรู้สึกว่าทุกคนรู้สึกว่านี่คือความสุขความยินดี อะไรที่เป็นความสุขความยินดีนั้นคนเราอยากจะทำดีที่สุด ดังนั้นคำตอบง่ายๆในชีวิตคริสตชน ถ้าพระเจ้าเป็นความยินดีของเรา ถ้าพระเจ้าเป็นองค์ความดีสูงสุดอย่างที่พระองค์เป็นอยู่แล้ว เราคริสตชนเราน่าจะมีความสุขนบุญฟรังซิสเซเวียร์เดินทาง ประกาศข่าวดี จนจบชีวิตชีวิตของท่านก็ยังเป็นข่าวดี นี่คือสิ่งที่พ่ออยากจะเชิญชวนเราวันนี้ไตร่ตรองจดหมายนบุญเปาโลถึงชาวโครินธ์ ในการประกาศข่าวดีข้าพเจ้าไม่รู้สึกภูมิใจแม้แต่น้อย เปาโลยอมรับว่าตัวเองเป็นทาสรับใช้ รับใช้ข่าวดี และเพราะข้าพเจ้าจำเป็นต้องประกาศอยู่แล้ว เพราะคนที่มีข่าวดีรู้จักพระเจ้าจริงๆจำเป็นต้องประกาศเพราะมันเป็นความสุข ความสุขทำให้เราอยากพูดถึง และคนเรานะเวลาเราพูดถึงความสุขใครๆก็ตามที่กำลังจับกลุ่มคุยกันเราก็อยากเข้าไปถ้าได้ยินว่าเป็นเรื่องที่เรารู้และเป็นเรื่องความสุขเราอยากจะจอยกลุ่มด้วย ตรงกันข้ามถ้าเป็นข่าวร้าย กลุ่มมากมายเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วจริงไม่จริงไม่รู้ทุกคนอยากพูด ทุกคนพูดบนโลกทวิตเตอร์ออนไลน์และอื่นๆแต่ข่าวดีนั้นเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มาก พี่น้องที่รักชีวิตคริสตชนเป็นชีวิตที่ต้องมีข่าวดีในชีวิตนะ โดยเฉพาะ ไม่ใช่เรื่องราวที่บอกเล่า แต่ชีวิตที่เป็นข่าวดี ชีวิตที่ดี ชีวิตที่น่ารัก ชีวิตที่งดงาม นักบุญเปาโลพูดชัดมากข้าพเจ้าย่อมได้รับความวิบัติ ถ้าข้าพเจ้าไม่ประกาศข่าวดี มันจะเป็นเหมือนอะไร ข่าวดีเป็นเหมือนไฟที่เผาอยู่ในหัวใจมันมีความสุขจนมันจะระเบิดเขาเรียกว่าอกจะระเบิดเก็บเอาไว้ไม่ได้ เวลามีความชั่วร้ายมันก็อกจะระเบิดเหมือนกันแหละ พลังมันคล้ายๆกัน แต่พลังมันทางดีหรือทางไม่ดีล่ะ สำหรับเราคริสตชนความสุขอยู่ในหัวใจล้นอยู่ในหัวใจ และเปาโลพูดประโยคที่ว่าเขียนประโยคที่ว่าเพราะถ้าข้าพเจ้าสมัครใจทำเอง ข้าพเจ้าก็จะได้รับค่าจ้าง แต่ข้าพเจ้าไม่ได้สมัครใจทำก็หมายความว่าข้าพเจ้าเพียงแต่ทำงานที่ได้รับมอบหมายประโยคนี้แหละที่เป็นประโยคสำคัญมาก การประกาศข่าวดีในชีวิตคริสตชนเป็นพันธกิจ เป็น mission ในโลกปัจจุบันเวลาที่เราทำงานเราต้องมี vision ต้องมี mission แต่พี่น้องครับ mission แม้กระทั่งคำว่า mission เนี่ยรากศัพท์มาจากไม้กางเขนนี่แหละ พระองค์เป็น missio เป็น Redemptoris Missio เป็นพันธกิจขององค์พระผู้ไถ่ เป็นพันธกิจที่ใช้กันพันธกิจที่งดงามที่สุดคือพันธกิจของพระเยซูซึ่งเรากำลังรอคอยการบังเกิดฉลองการบังเกิดพระองค์นำพันธกิจจากพระบิดา นี่เป็นพันธะ เป็นชีวิตแห่งศีลล้างบาป และเปาโลเมื่อได้รับความเชื่อในพระเยซูได้รับ การยอมรับพระเยซูอย่างแท้จริงเปาโลถือว่านี่เป็นพันธกิจ และเปาโลยืนยันว่านี่เป็นสิ่งที่ต้องประกาศ โดยไม่ใช้สิทธิใดๆ พ่อเองเป็นพระสงฆ์เนาะ พ่อก็ได้รับสิทธิ์หลายอย่าง เอาไข่ไก่มาให้พ่อทานเป็นปี พ่อไม่มีสิทธิ์ แต่นี่คือความใจดี และจะอันตรายมากถ้าพ่อรู้สึกว่านี่เป็นสิทธิที่ฉันพึงได้ นั่นหมายความว่าพ่อกลายเป็นลูกจ้าง พ่อไม่ใช่ผู้ประกาศข่าวดี พ่อสอนเณรเสมอเวลาที่อยู่บ้านเณรอย่าคิดว่าสิ่งที่บรรดาสัตบุรุษใจดีนำมาให้เราอย่าคิดว่าเป็นสิทธินะ นักบุญเปาโลเองบอกว่าถ้าข้าพเจ้าสมัครใจทำข้าพเจ้าก็ได้รับค่าจ้าง ตกลงเราจะเป็นลูกจ้าง หรือเราจะเป็นผู้ได้รับความประทับใจความประทับชีวิตของพระเยซู ดังนั้นเปาโลยืนยันรางวัลสำหรับข้าพเจ้าคือความภูมิใจที่ข้าพเจ้าได้ประกาศข่าวดีโดยไม่ใช้สิทธิใดๆว้าว บรรดามิชชันนารีที่ไปตายในที่ต่างๆนั้นบางหลายคนไม่มีที่แม้แต่จะฝังศพ หลายๆคนถูกฝังอย่างไม่มีเกียรติ ไม่มีสิทธิ์ใดๆเพราะได้รับใช้ดูพระเยซูเจ้าบนไม้กางเขน นี่คือพันธกิจนี่คือ mission จากการประกาศข่าวดีเปาโลไม่ได้ใช้สิทธิใดๆแม้ ว่าข้าพเจ้าเป็นอิสระ ข้าพเจ้ายอมเป็นทาส รับใช้ทุกคน พี่น้องที่รัก นี่แหละเปาโลบอกว่าเพื่อจะเอาใจชนะใจผู้อื่นได้มากที่สุดข้าพเจ้าทำตนเป็นผู้อ่อนแอ ไม่ได้สูงส่งอะไรเป็นพิเศษ เพื่อชนะใจผู้อ่อนแอ ข้าพเจ้าเป็นทุกอย่างประโยคที่ประทับใจสำหรับเปาโลตลอดกาล ข้าพเจ้าเป็นทุกอย่างสำหรับทุกคน พี่น้องที่รัก ทำไมพระองค์ต้องมาเป็นมนุษย์ ทำไมพระองค์ต้องมาเกิดในถ้ำในรางหญ้า เพราะพระองค์ต้องการเป็นเหมือนมนุษย์ผู้อ่อนแอที่สุด เพื่อช่วยทุกคนให้รอด ดังนั้นวันนี้เราระลึกถึงนักบุญฟรังซิสเซเวียร์ ผู้ซึ่งเดินทางมิชชันนารีประกาศข่าวดี จิตใจมิชชันนารี คนที่มี mission ในกฤษฎีกาสมัชชาทุกฉบับ ที่เราใช้กัน mission จะคู่กับชีวิต พอเป็นคนยกร่างเอง Life and Mission ถ้าไม่มีพันธกิจเราไม่มีชีวิตถ้าไม่มีพันธกิจชีวิตพระสงฆ์ก็เป็นพระสงฆ์ที่ตาย ไม่ได้มีความหมายอะไร ก็ภาษาไทยเรียกสังกตาย ก็คือใช้ชีวิตไปวันๆคริสตชนก็เหมือนกัน ถ้าชีวิตเราไม่มีพันธกิจที่จะรัก ภารกิจที่จะรักรับใช้ เราก็เป็นคริสตชนที่ตายเหมือนกัน เดินพี่น้องที่รักครับ พ่ออยากให้เราวันนี้คิดถึงนักบุญฟรังซิสเซเวียร์ และพ่ออยากจะบอกว่าพันธกิจสำคัญมากคือเป็นทุกอย่างสำหรับทุกคนและโดยเฉพาะพันธกิจที่เราพบในพระเยซูเจ้าคือการยอมตาย และสิ่งที่ตายยากที่สุด ก็คือตายจากตัวเอง จากอีโก้ จากตัวตน เพราะอีโก้เรานี่แหละมันยิ่งใหญ่ที่สุด จนกว่ามันจะยอมรับความจริงว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ และเราจะยอมถ่อมตนอย่างแท้จริงและเราจะพบความสุขอย่างแท้จริงเพราะพระเจ้าเป็นองค์ความสุขนิรันดร พอขอให้เรารักพันธกิจ ดุจรักชีวิต พันธกิจการเป็นคริสตชนคือการเป็นผู้ประกาศความรักของพระเจ้าในกิจการและในคำพูด ด้วยชีวิตที่เป็นประจักษ์พยาน อาเมน